สวัสดีค่ะเฮ็ดหยังคะ
นี่อาหารในกวางครับ กวางเด็กครับ
โอ
กระต่ายครับ
้ โอ้โห ให้กวางเด็กเอากินลูกกิน อันกวางนุ่มค่ะพี่น้องนี่กวางนุ่มว่าเป็นกวางเด็ก
เออกวางนุ่ม
เขาเพิ่นเบิ้งเบิ้งเขาเพิ่นค่ะ
ปีนะครับ ปีนี่
นี่ปีหนึ่งนี่ค่ะดิ
ปีนึงเลยนะครับ
อายุอายุได้หนึ่งปี ดิ ตัวนี้ปีหนึ่งก็เบิ้งเขาค่ะตัวนั่น
เจ๊ไผ่
สิบสามเดือนเนาะค่ะ
เจ๊ไผ่ตัวใดครับนี่ละกวาง
ย่ายไผตัวใดเด้อค่ะอันนี้เฝ้าเฝ้าทุกอนุเลยหมายถึงว่า
อายุปีนึง เขาทุกมือ
พี่น้องที่กดติดตามกดบักกระดิ่งสิเห็นว่าพัฒนาการไปยังไดมาจังไดเนาะค่ะเบิ่ง โตข้างหน้ามู่นี่ผ้ารวยค่ะนี่เขาบ้านขึ้นอยู่ค่ะสิบเดือนละนี่ เขาโต๊ะเนาะนิดเดียวนึงเนาะค่ะกำลังสีพ่อเส้น ค่ะสำหรับคลิปนี้
ถ้าเพิ่นว่ากวางสองปีนั้นจะไปเสื้อนะครับ
<laughs> อันนี้อันนี้คือกวางแบบนี่ค่ะ โตนี่สิบสามเดือนเขาเทียนขึ้นเนาะค่ะโตนั่นสิบ
ราคาตัวเท่าไหร่นั่น
สิบสองเดือนกลุ่มนี้นี่โตละสองหมื่นเบิร์ดค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ แต่เรายังไม่ปล่อยนะคะเด็กเด็กในฟาร์มนี่ห้าตัวนี้เรายังไม่ได้ปล่อยนะคะ
ถือว่าตัวใหญ่อยู่ด้วยครับ
ถือว่าใหญ่บ่คะเนี่ย
ถือว่าใหญ่ครับถือว่าใหญ่
เทียบกับความสูงของลุงอ้นเนาะค่ะ
ถือว่าใหญ่ครับนี่เด้อผมนั่งลงกันนี่ ท่วมหัวอยู่เลย เออหน้าเพิ่นยืดขึ้นมา
<laughs> หมาหน่อยไอวี่ พี่น้องบ่บ่ด่ามาหรอกเนาะจ้าหมาหน่อยเขาเลี้ยง
เขาเลี้ยงใช้กันครับ
เขาเลี้ยงใส่กันไหมคะพี่น้องคะ
โอเกียวครับบ่เป็นหยัง
หมาใหญ่เขาก็บ่ให้เขามาหรอกค่ะ
เขาเลี้ยงใช้กันฝึกใช้กัน
อันหมาหน่อยนี่เขาเขาต้องระวังว่ากวางสิเหยียบเพิ่นได้ค่ะ <laughs> กวางแม่แม่มือหนึ่งกวางแม่แม่ม่านอันกวางแม่ลูกอ่อนน่ะไล่เหยียบหมาหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ
ก็อยู่เป็นตัดหญ้ากับแก้ให้ครับช่วงนั้น
อ่า
ถ้ามันหญ้าในเขาเงาครับ
ค่ะ
ฝนก็ยิบไปได้ครับพี่น้องหนาวบ่
ค่ะพี่น้องคลิปนี้พามาเบิ่งกวางนุ่มกินอัน อาหารข้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อาหารวัว
ปลาคาเฮ้าอาหารวัวสูตรหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่นะคะพี่น้องมีหยังสงสัยสนใจจะเลี้ยงกวางต้องการพ่อแม่พันธุ์น่ะให้โทรมาหาอดัมฟาร์มได้จ้าหาให้ได้จ้าพี่น้องค่ะบ่ยากค่ะ ราคาก็คุยกันได้ค่ะศูนย์เก้าหกสามเก้าห้าหกห้าห้าหนึ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้าพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ